บทสวดมนต์ขอขมากรรม ให้สวดมนต์บทนี้ทุกๆวันพระ 15 ค่ำ หรือทุกวัน จะช่วงเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต กิจการงานคล่องตัว ค้าขายร่ำรวย Ukāsa accayo no bhante accagamā yathā bāle yathā mūḷhe yathā akusale ye mayaṃ karamhā evaṃ bhante accayo no paṭiggaṇhatha āyatiṃ saṃvareyyāma. ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรมที่ได้กระทำความผิดอกุศล เข้าสิงจิต ให้กระทำผิด พูดผิด คิดผิด ด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ลบหลู่เทพทรงองค์เทพ และองค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่พระธรณี แม่พระคงคา พระแม่โพสพ พระเพลิง พระพาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุ ในแสนโกฏิจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละลายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาปซุบซิบนินทา ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ชอบเพ่งโทษ แล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริง ไปขยายใส่ความให้คนอื่นเข้าใจผิด ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่า คนนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ คนนี้จะต้องเป็นอย่างโน้น ใจคิดคดทรยศหักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทั้งหลาย วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียนพระองค์ใด ภูตผีปีศาจ อสุรกายยักษ์มารเหล่าใด อาทิสมานกาย สัมภเวสีทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อ เจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ท่านใด ได้ไปแก้บนไปแล้วก็ดี หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมา ในอดีตชาติเป็นร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ จะนับประมาณมิได้ แม้ในชาติปัจจุบันนี้ เป็นการไม่สมควร เสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ ข้าพเจ้าขอสำนึกผิด ในการกระทำทั้งปวง ด้วยกาย วาจา ใจ ขอให้ท่านทุกรูป ทุกนาม ทุกจิต ทุกวิญญาณ ทุกภพ ทุกภูมิ โปรดงดโทษ อโหสิกรรม ให้เป็นอภัยทาน ให้ขาดจากกันในชาตินี้ เพื่อจะได้ไม่ติดภพ ติดชาติ ติดภพ ติดภูมิ ไปในชาติหน้าอีกต่อไป ข้าพเจ้าจักสำรวมระวัง ไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะอธิษฐานขอพรเพียงอย่างเดียว ลูกขอกราบอาราธนาและอัญเชิญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ทวยเทพทั้งหลาย ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน โปรดจงมาเป็นสักขีพยาน ให้ข้าพเจ้า ตอนนี้ให้ทุกท่านนึกถึงชื่อนามสกุลตนเอง กล่าวต่อว่า ขอถอนคำอธิษฐานที่ผิดและคำสาปแช่งทุกชนิด ด้วยจิตริษยา อาฆาต พยาบาท ด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง จองล้างจองผลาญ เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยกาย วาจา ใจ มีอวิชชา ตัณหา อุปาทาน มานะทิฏฐิ กิเลส 1,500 ตัณหา 108 โดยรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ชอบอธิษฐานในสิ่งผิดๆ และสาปแช่งด้วยความหลงผิด ข้าพเจ้าขอถอน ณ บัดนี้ Saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccudārāmi. Dutiyampi imaṃ saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccudārāmi. Tatiyampi imaṃ saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccudārāmi. คำอธิษฐานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถึงแก่ความวิบัติพลัดพราก หรือถึงแก่ความตาย ข้าพเจ้าขอถอน ณ บัดนี้ นะถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ต้องคำสาปให้ม้วยมร ถอนด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ คำสาปแช่งอันใด คำอธิษฐานอันใด ที่คนอื่นสาปแช่งเราไว้ เพราะต้องคำสาปให้ข้าพเจ้าถึงแก่ความวิบัติต่างๆ ทั้งในอดีตชาติและในปัจจุบันชาติ ข้าพเจ้าขอถอน ณ บัดนี้ นะศูนย์ โมศูนย์ พุทศูนย์ ทาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมวลสูญด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ข้าพเจ้าขออำนาจพลังทิพย์ พลังธรรม พลังจักรวาล พลังฟ้าดิน พลังสุริยันจันทาดารารัศมี พลังเทพ พลังบุญอันศักดิ์สิทธิ์ พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์สถิตอยู่ในทิศทั้งหลาย พลังอริยสงฆ์เจ้า พลังพระธรรมเจ้า พลังพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ โปรดแผ่พลังรัศมีธรรมให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สัพพะเคราะห์วิบากกรรมอันใด จงพินาศสูญไป และพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง นำตนให้พ้นทุกข์ ประสบสันติสุขอย่างแท้จริง และดับทุกข์ได้ในที่ทุกๆ สถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ